คั่วกลิ้งนกกระจอกเทศอร่อยมากๆนะคะแซ่บแซ่บนะคะภาษาใต้ว่าร้อยจังหูนะคะนี่ค่ะ กระจอกเทศ แล้วเราก็จะทำการเติมน้ำล้างครกไปนะคะ ใส่น้ำล้างครกลงไปแล้วนะคะ คั่วกลิ้งนกกระจอกเทศนะคะนี่นะคะ โปะลงไปบนข้าวสวยเราเลยนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เรามากินคั่วกลิ้งนะคะคั่วกลิ้งนกกระจอกเทศกันนะคะกินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะนี่คือนกกระเทศของเราหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เนี่ย แบบเผ็ดๆเลยนะคะแล้วเราก็จะกินกับ กระถินแล้วก็ มะระนะคะ อร่อยมากๆนะคะ คั่วกลิ้งนะคะ ทำเป็นอาหารจานเดียว ทำไม่เยอะนะคะทำแค่เนี้ย ทำแค่กินหมดนะคะ เพราะว่ากินคนเดียวนะคะ เผ็ดมากๆเลยนะคะเผ็ดได้ใจเลย เป็นคนไม่ชอบกินไส้มะระนะคะชอบกินข้างนอกมัน ไส้มันจะเหนียว ไส้มะระ กินข้างนอกเนี่ยมันจะกรอบร้อยนะคะมะระ ผักสลัดมีอยู่นิดนึง กระถินอ่อนมีเยอะช่วงนี้ คั่วกลิ้งหอมๆแต่แมงวันทีนี้มาก แมงวันมันเยอะช่วงนี้หน้าร้อน จะบินวนอยู่เลยแมงวันหน้าร้อน เพื่อนๆลองไปทำกันแน่นะ คั่วกลิ้งนกกระจอกเทศนี่ร้อยมากนะคะ เอาเนื้อก็ไม่เหนียวเลยนะคะ เผ็ดมากๆ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ซีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ